ยืนนี่
สูงมากนะครับ พี่น้องโทรหากันจังซี่แหละครับบอกว่าได้กินยาที่รักแท้โอ มันซาไปมือไปเท้าโรคเก่าเบาหวานก็หายไป ชีวิตเป็นสุข ไม่มีทุกข์ร้อนนอนหลับ สบาย จับดีๆนะ เว้ยมาหน่อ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 ยโอ้ยมาแต่ใส่มาหน่อย
มาหน่อย ขึ้นรถปะ เอาไปปล่อยวัดเหรอ
เตียนติ้งนิ่งติ้งนิ่งไหม
แม่มันอยู่ในป่าแน่นอนเลย พอออกขึ้นรถปะ
ย่านโมเมนต์มา
เอามามันเหรอ
ทำปลาเป็นแปลงร่างนะมึง
วาย เนาะ ว่านำจังสีน้ำปลาน้ำเขาเนาะ
เดี๋ยวอุ้มมาทันทีนี้
ก็ปั่นใส่คุ้มตา
เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยแต่หากตีไปอุ้มขึ้นมาใส่ละมาแบบนี้
ยิงแขวใส่
ว้าย เดี๋ยวก็เรียนมาหานี่แล้วนี่
ผมว่ามันของป่าหมาป่าหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าหมาป่าห้ามทักดิ แต่เขาไปหยาด
เราไม่กลัวครับ เรากลัวมาอย่างเดียวคือไม่ได้เงินครับ ตอนนี้เราลุยอย่างเดียวครับ
บอก
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า อันนี้คือครึ่งทางนะครับนี่ครึ่งทางแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่คือ ทางที่เราจะไป
นี่มีรถด้วย
ปากแดงนะครับ ปากแดง วันปากแดงครับพี่น้องวันปากแดง โค้งนี่เห็นบ่ในโค้งอย่างเดียวครับนี่พี่น้อง โค้ง ดึงดึงดึงตอนนี้เราจะลงไปใน หมู่บ้านแล้ว ลึกมาก ใครที่ไม่ชินทางนะครับ มาใหม่ๆ อาจจะกลัวนะครับ วันนั้น ประธานบริษัทเราครับคุณมนทิลาครับกับทีมงาน ผมทีแรกผมว่าจะพามาตรงนี้นะ ผมกลัวรถตู้ขึ้นไม่ไหวครับ <laughs> เดี๋ยวล้อปั่นฟู เดี๋ยวล้อปั่นฟรีขึ้นไม่ไหวนะครับ ก็เลยไม่พามานะครับ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าทานเยอะมากนะครับ บ้านปากแดงนะครับ เป็นนะครับทาง อ๋อ อันนี้เขาขับรถเก๋งนะครับนี่ ต้อง 4x4 นะครับนี่ เพื่อลูกค้าครับ เมืองเลยก็มีแต่ภูแล้ว เมืองเลยมันทะเลภูเขาเนาะ สันสิว่าอยู่นำภูนำผาบ่ มีบ้านเดียวนะครับพี่น้อง นี่ มีบ้านเดียว มีหมู่บ้านเดียวครับ แล้วก็ต้องขึ้นมาทางเดิม เห็นบ่ ลงอย่างเดียวครับ ลงนี่ก็ใช้เวลาหลายนาทีนะครับ ถ้าเบรกนี่คิ้วแล้วครับ ตึดึงตึดึง โอ้โห บอกว่าได้กินยาที่รักแท้บ่ มันช้าไปมือไปเท้า โรคเก่าบ่ว่าก็หายไป พุ้นนะครับ เห็นแสงทางหน้าบ่ครับ หมู่บ้านข้างล่างนะครับ ต้องฮอดได้ครับ นี่ มีบ้านหนึ่งหลังอยู่ข้างบน ลึกมากครับ นี่ก็เป็นแบบ แต่อยู่ในกระทะเลยครับ ว้าย สูง ขาขึ้นนี่รถผมนี่เปิดเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงแฮงใจนะครับ การทำงาน นี่แหละครับ กว่าจะได้ตังค์นะครับ เราต้องผ่านอุปสรรค ความอดทน ความอดกลั้น ฝ่าฟันอุปสรรค นี่มอไซค์บิดทางขึ้นมา สงสัยสิไปเซเว่นครับพี่น้อง ว่าสิไปเซเว่นเลย
โอ้
ช่วงนี้ชี้แนะ ท่านนายอำเภอครับ ช่วยมาดูทางลงหมู่บ้านด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นคลื่น น้ำเซาะแซะนะฮะ ถึงแล้วครับพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดบ้านปากแดงแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นชื่อหมู่บ้านบ่ครับ หมู่บ้าน บ้านปากแดงครับ
โอ้ย
แต่เรายังไม่ถึงบ้านลูกค้านะครับ เราต้องไปต่อนะครับ
ชัก อาจจะเดือดเดือดแบบนี้
ขาครับขา ขาออกเลยครับขา อึ๊บ
อืม
เรามาดูในหมู่บ้านนะครับว่าหมู่บ้านเขาอยู่ยังไงกันยังไงนะครับ
เขานอนหมดแล้ว เขานอนกันหมดแล้ว ตอนนี้หิว
รถเก๋งผู้ใดมาเนี่ยว่า ร้านค้าร้านใดเลย
ข้างล่างหมดแล้ว
ฮะ
ข้างล่าง
บอก
อืม เขียน
นี่ครับ บ้านพ่อคำป้าโอ้ผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งอยู่นะครับ ผิงไฟบรรยากาศนะ
เขาปิดแอร์ดีกว่า ขายอะไรอ่ะ
มีอะไรขายนะโอ้เป็นแต่แซ่บเลย
มันจะเสียบเนี่ย
ซื้อกินกันนะขากลับออกมา
กินแล้วเนาะ <laughs> หิว
หิวมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับหมู่บ้านปากแดงนะครับขึ้นชื่อ ลือซ่าครับพี่น้อง
ตีเข้าอีกแล้ว
เพราะว่าเลิกครับ คน ส่วนหลายสิบ่ค่อยอยากลงมาครับแถวนี้ กันบ่แม่นเพิ่นอยู่ในบ้านนี้เนาะครับเนาะ มีโรงเรียนให้พร้อมบ่ต้องไปไกลครับเรียนอยู่นี่แหละ จบป.6
โอ้ยแม่งก็ตก
เด็กปานนี้ก็มาครับเฮา
ค่าแรง2 เดือนของผมนะ อย่างหนัก
ดึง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 
สิ้น
แล้วเราก็ต้องเดินทางกลับไปเชียงคานนะครับนี่ พี่น้องฮู้บ่ครับต้องกลับไปเชียงคานนะครับนี่
โอ้สิ้นเดือนก็ต้อง สิ้นเดือนของเพิ่มโบนัสอีกแล้ว
ฮะ
สิ้นเดือนเขาต้องได้โบนัสเพิ่มมาแล้ว
ต้องกลับไปเชียงคานนะครับนี่
ตูนวิ่ง
ตรงมาบ้านลูกค้า ตรงร้านค้า
อยากพ้องเว้ย
ว่าซั่น
ไปเลยไป
ตึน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  ร้านค้าบ่แม่นนอนนะบ่
ปีแล้ว
ใช่ล่ะร้านใดล่ะ เข้าไปอีก
มองดีวะ นี่ควงเขามาผิดซอยมัน
บ่ซอยเดียวนี่ ตึ๊ด
กลับรถไหม
ถึงแล้วร้านค้า นู่น มีป้ายพร้อม เห็นบ่ มีป้ายด้วย เห็นไหมเนี่ย นู่น
ใครเอามา
ไทบ้านทีวี ที่นี่ที่เดียว ว่าซั่น <laughs> โทรหาเลย ถึงแล้ว ตรงร้านค้านะจ๊ะ พี่น้องโทรหา ถึงแล้วครับ ไทบ้านทีวี ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ